คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
สวัสดีนะครับนะ เอฟ ซี ของพี่คิงทุกท่านนะก็มีกับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องคิงโพดำเช่นเคยนะครับนะหากคนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับนะโอเควันนี้ก็อยู่กับพี่คิงเช่นเคยกับช่วงเวลาของ Lucky Time นะวันนี้นะพี่คิงมาในรอบบ่ายสามนะก็พี่ก็อิดเป็นคนแจ้งนะครับวันนี้มีการปิดอัปเดตนิดนึงนะเพิ่งเปิดประมาณสักบ่ายสองกว่าๆได้นะโอเค พี จี มีสี่เกมตามนี้เลยนะโอ้โห อีบุ๊กสาวถ้ำแม่งเกมเกลือทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโอเคนะประมาณนี้เลยโจ๊กเกอร์สี่เกมแล้วก็ พี พี สองเกมนะครับนะก็เริ่มมาได้สักอ่าครึ่งชั่วโมงนะก็นี่เลยให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะว่าอัปเดตมาแล้วเป็นอย่างไรนะโอ้มีคนแตกแล้วเว้ยเออ <laughs> นี่ที่พี่คิงบอกว่าแม่งเป็นเกมเกลือดูโหขนาดสิบเก้าฟรีแม่งยังแปดสิบบาทนะโอเคนะโอ้สาวถ้ำมาดีว่ะเออโอเคนะเราไปสาวถ้ำแล้วกันนะก็อัปเดตในกลุ่มสักนิดนึงแล้วกันเพราะรอบเช้ามันอ่าวันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะปิดอัปเดตเร็วสักประมาณสิบเอ็ดโมงก็ปิดไปแล้วนะก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ให้ดูคร่าวๆนะอ่าประมาณนี้เลยนะในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยตลอดนะแล้วก็รวมไปถึงการแจ้งเกมนะที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมปกตินะแล้วก็เนี่ยพูดพูดคุยกันเห็นไหมว่าเกมไหนกำลังมาอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคอัปเดตสมาชิกของวันนี้สักหน่อยแล้วกันโอ้ ห้าพันสามร้อยยี่สิบเก้าแล้วไม่ใช่เมื่อเมื่อวานนั่นแหละวะเออช่างมันนะจำไม่ได้โอเคประมาณนี้เลยแล้วกันส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็คอมเมนต์แรกเช่นเคยนะจ๊ะมาสาวถ้ำรักจริงไม่ติงนางวันนี้เรามาดูกันว่าหลังอัปเดตมาจะเกลือไม่เกลือแต่เมื่อกี้พี่คิงเห็นมีคนแตกสองคนแล้วนะโอ้อ๋อนี่มันยอดจากไหนเนี่ยอ๋อเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานลืมเมื่อวานพี่คิงโดนสาวถ้ำไปเราบอกแล้วนี่เออเมื่อวานเราบอกไปแล้วนี่ก่อนที่เราจะเล่นอ่าเมื่อวานเราเล่นเกมอะไรไปวะเดี๋ยวเดี๋ยวขอนึกก่อนอ่าอ๋อเมื่อวานเราเรารีวิวเกมใหม่ใช่ไหมเออที่พี่คิงบอกว่าพี่คิงมาเล่นสาวถ้ำก่อนใช่ไหมแล้วก็โดนมานิดๆหน่อยๆเออก็มาลองโอ้โหก็โดนเกมใหม่ต่อมันก็ไม่ใหม่เท่าไหร่มันมาสักพักแล้วนะแต่พี่คิงเพิ่งมารีวิวนะคุณแบงค์บอกให้มารีวิวโอ้โหบอกมาดีมาดีพ่อม <laughs> นะพูดเบาๆพูดเบาๆเดี๋ยวมันได้ยินนะเดี๋ยวมันจะน้อยใจนะครับนะโอเคคำนวณค่อนข้างจะดูดีเดี๋ยวเราลองจั่วหัวดูสักไม้มา โบ๊ะโอ้โหแม่งนึกว่าจะมี combo มาเราลองซื้อจั่วดู ทุนต่ำๆกันแล้วกันนะ bet สี่ มาดูกันว่า bet สี่จะเท่าไหร่ก่อนก่อนที่เราจะขยับ bet นะ ตอนก่อนอัปเดตรอบล่าสุดรู้สึกว่าจะอัพมาดีขึ้นแล้วนะเรามาดูกันว่ารอบนี้อัปเดตมาจะยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้โอเคสิบอือแม่งอู้ได้อยู่สวย อุ้ยมี A รอ A รอสวย น้ำเงินโอ้โหหัวม่วง อ่าเปิดมาโอเคอยู่ร้อยยี่สิบสี่คูณสิบสองมาแล้ว ยังไงเหลือห้าหมุนอ่ามาสิบไม่มีได้ A โอ้โห ยังไงโอ้โห อือเออมา เขียวไอ้เขียวสวย เฮ้ยเป็นเล่น โอเค ไม้นี้เราไม่ขาดทุนแล้วนะถือว่าในหน้าซื้อ ไม้แรกโอเคแหละนะแต่มาดูกันว่าเหลืออีกสองหมุนจะจ่ายเท่าไหร่ โอ้โหแม่งยี่สิบสี่บาท จบสองร้อยยี่สิบสี่ซื้อไปสองร้อยกำไรยี่สิบสี่ ก็ จะว่าดีก็ไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราลองดูกัน อีกสักไม้สองไม้แล้วกันแล้วค่อยมาสรุปกันว่าหลังอัปเดตมาเป็นยังไงนะ แต่เราเปิดหัวกันว่า ซื้อก็ยังไม่ยู่เกินเดี๋ยวเราลองดูว่าไม้สองจะยู่หรือเปล่า ยังไงลูก คำนวณด้านนอกก็ โอ้ตัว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  เข้าฟรีไปดิเข้าฟรีไปเออโถแม่งอัปเดตมาไม่เคยจะเข้าฟรีกับชาวบ้านเขาหรอก เออ อือโอเค ยังไงลูกอือหือ มา สามร้อยมาดูกันว่าไม้ที่เราซื้อสามร้อยจะจ่ายเท่าไหร่ ขอสวยๆหน่อยโบะโอ้ว้าว โบะ โบะหน่อยโอ้โห โบะเออ แม่งไอช็อตเต็มกระดานเสือกไม่มีคูณอีก โอ้โห เออ ยังไง J K O ไม่มี combo เลยนะมันนะ นี่นะหน้าซื้อยังไม่มีแบบ combo ให้เราใจเลยเพื่อนยังไม่มีแบบตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะเนี่ยดูโอ้โหแม่งมาดอกเดียวแล้วหายดอกเดียวแล้วหายโอ้โห J A ช่องสาม K เออ Y ตั้งดอกนี้ได้ไอแดงไอแดงโบโอเคมานี้ไม่ขาดทุน โอ้โห แม่งเหมือนไม้แรกเลยว่ะเพื่อนโอ้โหไม้นี้กำไรสิบแปดบาท โอ้ย มันจะไม่ยอมจ่ายจริงๆเหรอเพื่อน โอ้เราซื้อสองไม้เราไม่ขาดทุนเลยแต่แม่งก็ไม่จ่ายเหมือนกัน โอ้นี่ก็ตีว่าเกลือได้อยู่นะ ยังไงลูก ขยับไปแม่ง โอ้โห ที่เหมือนจะสวยจะสวยจะสวยแล้วก็ไม่สวยนะ แล้วก็ ลายด้านในไม่มีคอมโบเลยนะเท่าที่ดูนะเห็นไหม ไม่มีแบบตุ้มโอ้โหแม่งแต่ด้านนอกจ่ายดีนะดู ด้านนอกมาเกือบทุกสามสามคำนวณอยู่นะฟับเห็นไหม สามไม้ไม่ใช่สามคำนวณ ยังไม่หลุดสามเห็นไหมเออ อีกสักไม้ไหม มา ไหนๆก็มารีวิวแล้ว แต่อัปเดตมาไม่หน่วงเลยนะ ยังไม่เห็นหน่วงแบบจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเท่าไหร่นะดู ปกติอัปเดตมามันแล้วแต่ดวงด้วยบางทีอัปเดตมาอาจจะมีหน่วงบ้างนะแต่นี่รอบนี้รู้สึกว่ามันจะลื่นอยู่นะ ลื่นในที่นี้คือดูดกูยับอยู่นะดู โอ้โห นี่มันไม่มีคอมโบเลยนะจริงๆเห็นไหม เออมาโหดอกนี้ร้อยหนึ่งสิบ โอ้เพื่อนวายมึงไม่ไปอยู่ช่องหนึ่งแล้ว อือหือ อันนี้ดูทรงเออเคเคเคโอ้โหแม่งเจมาเฉย อือหือ ยับโอ้โหสองร้อยหกสิบเจ็ด อ่าเราปั่นกันดีกว่าเพื่อนเลย เหมือนจะ ไม่จ่ายเลยนะในหน้าซื้อ ลุ้นแตกนอกเอาแล้วกันถ้าทรงนี้นะ เออดูดิดูให้ข้างนอกคอมโบโคตรดีบึ้มบึ้มบึ้มเลยแม่งด้านในไม่มีเลย โอ้โหดู เจช่องหนึ่ง เออสวย อะไรมา อะไรมาโอ้โหยาทันนั้นโอ้โหไอแดง ดูโอ้โหด้านนอกแม่งคอมโบโบบะมากดู วายตั้งโอ้โหแม่งสกัดเติม อือหือดู อืม ยังไงลูกโอ้ เอช่องหนึ่งโอ้ scatter มาซ้อนหัวกันสามสี่รอบแล้วเนี่ยมาทำพ่อมึงละมาแล้วไม่เข้าโอ้ มา เราขยับ bet กันสักนิดนึงดีกว่า bet ยี่สิบก็ดูจะแพงไปเอาสัก อ่าสิบสี่ไหม มาสิบสี่สักห้าสิบหมุนเนาะเดี๋ยวดูว่ายังไง ถ้า ไม่จ่ายก็คงยู่นะดูทรงแล้วนะดูทรงว่าน่าจะ ยู่มากกว่าจะได้นะดูแล้วมันไม่มีลุ้นเข้าฟรีด้วยนะด้านนอกดูสิ อือหืออือหือดูดูด โหอัพมาเกลือเลยนะเนี่ย โอ้ โอ้โอ้ดูอย่างไร สิบช่องอือหือ โอ้โอ้โหแม่ง เออมาได้ลุ้นเข้าฟรีกับเขาบ้างแล้วเพื่อน ฟับฟับอืมอืม จบดูทรง ดูทรงไม่น่ารอดทรงนี้เออมาอีกแล้ว โอ้เหลือสองช่อง ยังไงลูก ยังไงลูกโอ้ อือหือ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  โอ้ไหลเป็นน้ำเลยเพื่อน จบ ทำไมกูจบรีวิวเร็วเหลือเกินเพื่อน โอ้ย อัปเดตมารอบนี้เกลือเลยเพื่อนเอ้ยนะเท่าที่เห็นนะ คือแบบ ลายด้านนอกแม่ง ก็ถามว่ามันมีคำนวณไหมมันก็มีคำนวณแต่มันก็ไม่มี combo แบบโบ๊ะบะเลยนะแล้วก็ ลุ้นเข้าฟรีแม่งน้อยมากนะส่วนด้านในเมื่อกี้ ตามที่เห็นเลยแม่งไม่มี combo เลย แล้วไม่จ่ายตัวใหญ่ด้วยเห็นไหมซื้อสามไม้แม่ง ไม้หนึ่งไม้สองแม่งกำไรอย่างละยี่สิบอะตีว่าแม่งไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ของกับของของทุนซื้อเลยนะแล้วก็ ตายอีกพอแม่งขยับ bet ตายอีกนะก็ตีว่าพี่คิงตีว่าในหน้าซื้อแม่งไม่จ่ายเลยแล้วกันนะส่วนอันนี้แล้วแต่ดวงคนอีกนะแบบบางคนก็อาจจะซื้อแล้วแบบจ่ายนี่พี่คิงลองสรุปให้คร่าวๆว่าอัพมาแล้ว ประมาณไหนพี่คิงคิดว่าน่าจะอัพมาแล้วเกลือนะช่วงนี้แนะนำว่าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนนะหรือไม่ก็รอดู สักวันสองวันก่อนก็ได้เผื่อมันจะดีขึ้นเนาะโอเคประมาณนี้เลยแล้วกันกับสาวถ้ำหลังอัปเดตนะยับไอสัตว์นะโอเคเดี๋ยว รอ รอดู Lucky Time รอบเย็นแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวค่อยไปจัดกันต่อแล้วกันกับรอบเย็นแล้วกันนะโอเควันนี้ bye bye จุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับนะและเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye จุ๊บๆ